กิดขึ้นกับหญิงสาวชื่อแป้ง อายุ ยี่สิบห้า ปี เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเพื่อทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากหาหอพักอยู่นาน เธอก็เจอบ้านเช่าหลังเล็กๆ ในซอยเงียบสงบ ราคาไม่แพง เจ้าของบ้านใจดี บอกว่าเคยมีครอบครัวอยู่ แต่ตอนนี้ปล่อยให้เช่า บ้านหลังนั้นมีสองชั้น สามห้องนอน สองห้องน้ำ เงียบสงบจนเกือบวังเวง ยิ่งตอนกลางคืน คืนแรกที่แป้งย้ายเข้าไป เธอจัดของจนดึกและเข้านอนราวเที่ยงคืน ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเวลาประมาณตีสาม แป้งสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียง เคาะ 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 ดังเบาๆมาจากหน้าห้องนอนชั้นบน เธอคิดว่าอาจเป็นเสียงลม หรือสัตว์อะไรสักอย่าง เลยพยายามไม่สนใจ แต่คืนต่อมาเสียงนั้นกลับมาอีก เคาะ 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 ดังเป็นจังหวะ เหมือนมีใครอยู่หลังประตู แป้งตัดสินใจเปิดประตูดูในคืนนั้น และไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีลม ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอเธอปิดประตูแล้วกลับไปนั่งบนเตียง เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มาจากในห้องน้ำ เธอค่อยๆเดินเข้าไปเปิดประตูห้องน้ำ ทุกอย่างว่างเปล่า แต่พอเธอหันหลังกลับ เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู ออกไป เช้าวันต่อมา เธอพยายามไม่คิดอะไรมาก และออกไปทำงานตามปกติ แต่พอกลับมา เธอรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง ขณะทำความสะอาดใต้บันได เธอเจอกล่องไม้เก่าๆ ในนั้นมีรูปถ่ายครอบครัวชายหญิง และเด็กหญิงตัวเล็กๆ อยู่รวมกัน พร้อมจดหมายเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ลูกของแม่หนีไม่พ้นหรอก พวกเขาจะอยู่กับเราตลอดไป เธอนำรูปไปให้ป้าข้างบ้านดู ป้าหน้าซีดแล้วเล่าให้ฟังว่า ครอบครัวที่อยู่ที่นี่ก่อน เป็นพ่อแม่ลูกหนึ่งคน วันหนึ่งลูกสาวตกบันไดตาย พ่อแม่เสียใจมาก แล้วก็หายตัวไปจากบ้าน พอคนมาเจออีกที ก็เป็นศพผูกคออยู่ในห้องน้ำ ป้ากระซิบเบาๆว่า ทุกคนที่เคยมาเช่าที่นี่ จะเจอเสียงเคาะเหมือนกัน เพราะเด็กคนนั้นยังวนเวียนอยู่ คืนนั้นแป้งตั้งใจจะออกจากบ้านในเช้าวันอีกวัน แต่คืนนั้นกลับเป็นคืนที่เธอไม่วันลืม ตีสามเสียงเคาะดังทุกทิศทาง จากผนัง หน้าต่าง เพดาน ประตูห้องน้ำ สุดท้าย ไฟดับทั้งหลัง โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ แล้วเธอก็เห็นเงาร่างเล็กๆ เด็กผู้หญิง ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ปลายเตียง ชี้มาที่แป้ง แล้วพูดว่า แม่บอกว่าพี่จะอยู่กับเราตลอดไป แป้งกรีดร้องสุดเสียงแล้วสลบไป เช้าวันต่อมา เพื่อนที่ทำงานมาหาแป้งที่บ้าน เพราะติดต่อไม่ได้หลายวัน พบว่าแป้งนั่งนิ่งอยู่ในห้องนอน หน้าไม่มีสีหน้า พูดแต่ประโยคเดิมซ้ำไปซ้ำมาว่า อยู่กับหนู อยู่กับหนู และนับจากนั้นไม่มีใครกล้าเช่าบ้านหลังนั้นอีกเลย